ค่ะไพเราะมากๆเลยนะคะสำหรับ สาม บทเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งทั้ง สาม บทเพลงก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความรักของแม่ อันเป็นที่รักของลูกได้อย่างลึกซึ้งกินใจเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งก็เชื่อว่านะคะทำให้ลูกๆหลายคนตอนนี้นะคะคิดถึงแล้วก็อยากจะกลับไปกอดคุณแม่มากๆเลยนะคะสำหรับแขกผู้เกียรติท่านใดที่อยู่ด้านหลังนะคะ
ต้องครับ
รบกวนนะคะ หรือว่าขออนุญาตทุกท่านนะคะ มารับฟังบทเพลงเพราะๆกับเราทางด้านหน้ากันได้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอกราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันนิสาการกีตาเมคินค่ะ
ผมจตุรพรวาจาสัตย์ครับ
ค่ะ ช่วงนี้เราสองคนขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดำเนินรายการในช่วงนี้นะคะ แต่เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาค่ะ เราจะขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ไปรับฟังบทเพลงเพราะๆอีกสามบทเพลงกันต่อเลยค่ะ
ครับบทเพลงแรกนะครับเพลงอิ่มอุ่นครับเป็นบทเพลงที่แสดงถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูกประพันธ์โดยคุณสุบุญเลี้ยงครับประพันธ์ขึ้นตามคำขอของอาจารย์หัวหน้าพยาบาลโรงพยาบาลสิริราชเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับเพราะเห็นว่าในการที่ให้นมลูกนั้นนะครับผู้ที่เป็นแม่จะต้องกอดลูกแล้วช้อนตัวลูกขึ้นมานะครับทำให้ไม่ได้แค่อิ่มเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังทำให้ลูกอุ่นด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับบทเพลงนี้ก็จะถูกขับร้องโดยนายนิธิวัฒน์ตันติพัสสิริหรือกรีนครับนายนนทนันท์อัญชุลีประดิษฐ์หรือคชาศิลปินจาก
ค่ะ
True Fantasia และนายธนนท์จำเริญหรือนนท์จาก ไอ แอม ครับ
ค่ะ ต่อด้วยบทเพลงเพราะๆที่มีชื่อเพลงว่าแม่นะคะ จากบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนค่ะ ประพันธ์คำร้องโดยคุณเสกสรรสุขพิมาย ซึ่งก็เป็นบทเพลงที่ให้อารมณ์ แล้วก็ความรู้สึกของลูกด้วยนะคะ ที่เป็นอารมณ์ของลูกที่เมื่อต้องห่างจากอกแม่ ไปพบกับเรื่องราวต่างๆ มากมายภายนอกบ้านค่ะ ก็อดที่จะคิดถึงความรัก แล้วก็ความอบอุ่นของแม่เป็นไม่ได้ค่ะ และศิลปินที่จะมาถ่ายทอดบทเพลงในช่วงนี้นะคะ เป็นตัวแทนจากบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนค่ะ นั่นก็คือคุณพลพล คุณหนุ่มวงกลา และคุณมอสปฏิภาณค่ะ
และอีกหนึ่งบทเพลงนะครับนั่นคือเพลงของขวัญวันแม่ครับจากค่าย อาร์ เอส ครับที่จะเล่าถึงความรู้สึกผูกพันระหว่างแม่กับลูกซึ่งเป็นเรื่องราวเล็กๆนะครับที่ชวนให้เราคิดถึงแม่ในมุมมองที่แตกต่างกันไปตามประสบการณ์ในทุกๆช่วงเวลาของแต่ละคนนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนเป็นตัวแทนในการบอกรักแม่ให้กับทุกๆคนซึ่งจะขับร้องโดยศิลปินจากวงอารามนายเชิญรับชมเพลงทั้งสามเพลงครับ
เชิญรับฟังค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกองรักเจ้าจึงปลูกรักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน กายเราใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน น้ำนมจากอก อาหารของความอาทรแม่พร่ำเตือนพร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็นเด็กดีให้เจ้ามีพลังให้เจ้าเป็นความหวังของแม่ต่อไป
ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกรำร้องเพราะต้องการไออุ่น อุ่นไอรัก อุ่นละมุน ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ให้กายเรา ใกล้กันให้ดวงตาใกล้ตาให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน ให้เจ้าเป็น เด็กดีให้เจ้ามี พลังให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป ใช่เพียงอิ่มท้อง ที่ลูกร่ำร้องเพราะต้องการไอ อุ่น
อุ่นไอรักอุ่นละมุน
ขอน้ำนมอุ่น จากอกให้ลูกดื่มกิน
ป่านนี้จะเป็นอย่างไร จากมาไกล แสนนาน คิดถึง คิดถึงบ้าน จากมาตั้งนานเมื่อไรจะได้กลับ
แม่จ๋า แม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วงห่วง อยู่เมืองหลวงศรีวิไลไกลบ้านเรา
คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุขเกินใคร อีกไม่ นานลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกิน ทน เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน ใจที่วกวนของคนในเมืองกรุง
คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอดรักจริง ที่เที่ยงแท้ ในอกแม่ สุดเกินใคร
อีกไม่ นานลูกจะกลับไป หอบดวงใจ เจ็บช้ำเกินทน
เก็บเรื่องราววุ่นวายสับสน กับบางคนที่ใจไม่แน่นอน ลืมเรื่องบางคนไปซบลงที่ตรงตักแม่
ไม่มีมลีสักคำไม่มีคำซึ้งสิ่งใด มีแต่ความรักล้นใจ ห่อมาให้แทนของขวัญ อยากได้อ้อมแขนอุ่นๆแน่นๆนานนาน ขอโทษที่เคยรำคาญที่ทำให้แม่เสียใจ เพิ่งรู้ว่าแม่ก็เหงา ตอนที่ขอให้เราโทรไปเพิ่งรู้ว่าแม่ น้อยใจ เมื่อเราอายไม่ยอมให้กอดเราเพิ่งรู้ว่าเก็บไปคิดว่าลูกไม่รักเหมือนเก่าเพิ่งรู้ว่าแม่ก็เศร้า เมื่อเราเทียงเมื่อเราขัดใจ
เพิ่งรู้ว่าแม่คิดถึง เด็กคนหนึ่งที่เคยแต่งตัวเพิ่งรู้ว่าแม่ ก็กลัว ว่าวันหนึ่งเราต้องห่างไกลเพิ่งรู้ว่าแต่ละวันบ้านมันดูเงียบไป ไม่เหลือเจ้าตัววุ่นวายก็ไม่เหลือหัวใจเหมือนกัน
แม่ชอบบ่นว่าสักวันเออสักวันคงทนเราไม่ไหว แต่เรารู้ดีกว่าใครว่าแม่เต็มใจจะรับมัน
ไม่มีมลีสักคำไม่มีคำซึ้งซึ้งใด มีแต่ความรักล้นใจ พอมาให้แทนของขวัญ อยากได้อ้อมแขนอุ่นๆแน่นๆนานๆขอโทษที่เคยรำคาญที่ทำให้แม่เสียใจ วันนี้ ยังยินดีจะกอดลูกไหม ไม่อยากก็ไม่เป็นไร แต่ลูกอยากให้แม่กอด
เพิ่งรู้ว่าแม่ก็รู้ ว่าเราโตขึ้นมาแค่ไหนเพิ่งรู้ว่าแม่ ปลื้มใจ ที่ได้ดูแลเราจนวันนี้ที่พูดเวลาโมโห ว่าไม่โตสักทีเพราะแม่ไม่อยากให้มีวันที่ลูกต้องไปไกลกัน
แม่ชอบบ่นว่าสักวัน สักวันคงทนเราไม่ไหว แต่เรารู้ดีกว่าใคร ว่าแม่เต็มใจจะรับมัน ไม่มีมลีสักคำไม่มีคำซึ้งซึ้งใด มีแต่ความรักล้นใจ พอมาให้แทนของขวัญ อยากได้อ้อมแขนอุ่นๆแน่นๆนานๆขอโทษที่เคยรำคาญที่ทำให้แม่เสียใจ วันนี้ ยังยินดีจะกอดลูกไหม ไม่อยากก็ไม่เป็นไร แต่ลูกอยากให้แม่ กอด ไม่มีมลีสักคำไม่มีคำซึ้งซึ้งใด มีแต่ความรักล้นใจ พอมาให้แทนของขวัญ อยากได้อ้อมแขนอุ่นๆแน่นๆนานๆขอโทษที่เคยรำคาญที่ทำให้แม่เสียใจ วันนี้ ยังยินดีจะกอดลูกไหม ไม่อยากก็ไม่เป็นไร แต่ลูกอยากให้แม่ กอด
ครับเราได้ฟังบทเพลงเพราะๆแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเรื่องราวของปั่นเพื่อแม่หรือว่า Bike for Mom ครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ล้วนเป็นบทเพลงที่แสดงถึงความรักความอบอุ่นที่แม่มีต่อลูกแล้วก็ลูกมีต่อแม่ด้วยนะคะ
ครับและเชื่อไหมครับลำดับต่อจากนี้ไปเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสำคัญนิดหนึ่งซึ่งเชื่อว่าพวกเราคนไทยประสบกนิกรคนไทยทั้งหมดจะได้ร่วมกันภาคภูมิใจในลำดับต่อจากนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะเนื่องจากว่ากิจกรรม
นะครับ
Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นี้นะคะ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้เห็นถึงพลังของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดินค่ะ ที่ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี แสดงพลังความรู้รักสามัคคีอันยิ่งใหญ่นะคะ ในการร่วมกันปั่นจักรยานเป็นจำนวนมากที่สุดในโลกด้วยนะคะ เพราะว่าที่พูดว่ามากที่สุดในโลกนั้นกำลังจะประกาศณบัดนี้ด้วย
ครับ ใช่ครับ
ค่ะเพื่อนำสถิตินี้นะคะ บันทึกไว้ใน Guinness Book World Record และพลังที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวไทยในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ต้องขอกราบเรียนเชิญ มิสลูเซีย ซินิกายซีค่ะ ท่านเป็น Official Amazing Guinness World Record Limited บนเวทีด้วยค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมขอได้กราบเรียนเชิญครับเอาละครับพวกเราวันนี้เราได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโลกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ เธอก็จะแสดงความยินดีกับคนไทยด้วยนะคะ
Good evening, Thailand. It's been a great honor and a pleasure for me to be here today on behalf of Guinness World Records as part of the event Most People Participating in Bicycle Parades Simultaneously, which took place in seventy-seven locations across Thailand. I would like to thank the people of Thailand, led by the Crown Prince, for today's amazing event.
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เธอบอกว่าวันนี้เป็นวันที่คนไทยทั้งหมดทำได้อย่างน่ามหัศจรรย์หรือว่า Amazing
The previous record was set in Taiwan in two thousand eleven by seventy-two thousand nine hundred nineteen people.
ได้พูดถึงสถิติเก่าที่ทำไว้ที่ไต้หวันนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือยอดทั้งหมด เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบเก้า คนในการปั่นจักรยาน
But the new Guinness World Records title for the most people participating in bicycle parades simultaneously, multiple venues, is now an impressive one hundred thirty-six thousand four hundred eleven people. <laughs>
และนี่คือสถิติใหม่ครับที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยแห่งนี้เองครับ เฉือนเอาชนะแชมป์เก่าก็คือไต้หวันลงไปได้นะครับ
ค่ะ
ครับ และก็ในโอกาสนี้ครับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพระท่านนายกรัฐมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการรับมอบรางวัล Guinness Book World Record ครับ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญพระท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ ค่ะท่านก็จะรับมอบนะคะจากมิสลูเซียเซนิกาเยซี่นะคะ ค่ะซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนนะคะที่ได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมพลังในการสร้างความรักความสามัคคีแล้วก็ทำสถิติในวันนี้ด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เป็นความยินดีอย่างยิ่งทีเดียวค่ะ
ก็พบกันอีกครั้งนะครับ เอ๊จะคุยเรื่องอะไรดี เรื่องแรกนะครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามราชกุมาร ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ ให้ผมซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นผู้แทนพระองค์ในการรับมอบรางวัลดังกล่าว ผมถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาตินะครับท่านได้ทรงรับสั่ง กับผมว่า ให้ถือว่าที่เราได้รางวัลในวันนี้นั้นเป็นเพราะพวกเราทุกคนที่เป็นคนไทยทั้งประเทศได้ช่วยกัน ได้ทำสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์ได้ทำสิ่งที่ เป็นมงคลในวันสำคัญนะครับ แล้วจากพระราชปณิธานที่พระองค์ได้ทรงรับสั่งไว้ ก็หลายประการด้วยกันนะครับประเด็นหลักๆก็คือเรื่องในวัน วันแม่ของแผ่นดินนะครับอันที่สองคือเรื่องการออกกำลังกายอันที่สามคือแสดงออกถึงความรักความสามัคคี ซึ่ง สิ่งที่ท่านทรงสั่งมาทั้งหมดนั้นเป็นสิ่งที่ ดีงามสำหรับคนไทยสำหรับประเทศไทยในเวลานี้เป็นอย่างมากนะครับ สถาบันนั้นมีพระคุณอันประเสริฐ ต่อประเทศไทยมายาวนานนะครับในทุกๆเรื่องทุกโอกาส เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เราเป็นลูกไทยหลานไทยเราก็ต้องรักษา แผ่นดินนี้ไว้นะครับ แล้วก็ทำอย่างไรให้สถาบันนั้นทรงมี ความ สำราญพระฤทัยคือมีความสุขนะครับเป็นภาษาเราก็คือมีความสุข พระชนท่านก็ทรงมีพระชนมายุมากแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ท่านก็ยังทรงเป็นห่วงพวกเราอยู่ โดยเฉพาะยิ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ราชกุมารท่านก็ได้ทรงให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นอย่างยิ่งเป็นวันแม่เพราะนั้นใครยังไม่ไปกราบแม่ วันนี้ไปกราบแม่ซะไปกอดแม่หอมแม่สักทีนะผมคุณแม่ผมเสียแล้วนะ ก็กอดแม่ก่อนที่จะไม่มีแม่ให้กอดนะ เพราะนั้น วันนี้ผมถือว่าเป็นวันมงคล ผมเคยพูดไว้แล้วว่า พวกเราทุกคนคนไทยเนี่ยน่าจะทำอะไร ที่มันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในวันสำคัญ บ้านเมืองเรามีวันสำคัญอยู่หลายวันด้วยกัน นะโดยเฉพาะยิ่งวันที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำความดีเนี่ยไม่ต้องไปหาที่อื่นท่านทำตัวท่านเองให้ได้ก่อน นะท่านรู้อะไรดีอะไรไม่ดีอะไรควรไม่ควรท่านรู้หมดแหละครับ ท่านอย่าให้ใครต้องมาบังคับท่าน ท่านอย่าให้ใครต้องมาชักจูงท่านอีกเลย ผมคิดว่าวันนี้เราต้องตั้งสติ เราต้อง ใช้ ความรอบรู้ต้องใช้เหตุใช้ผลใช้การพิจารณาทุกอย่าง มันถึงจะทำให้ประเทศไทยนี้มีอนาคต นะครับเป็นอนาคตที่สดใส วันนี้สิ่งที่พวกเราน่าจะภาคภูมิใจร่วมกันก็คือ สถาบันทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น หรือใครว่าไม่ใช่ ที่ทุกคนทั้งประเทศมาขี่จักรยานเนี่ย ผมถามว่าถ้าไม่ใช่วันสถาบันไม่ใช่เพราะสถาบันจะเกิดขึ้นไหม ผมขี่จักรยานไปเหนื่อยก็เหนื่อยนะ ถ้าใครที่ขี่มาแล้วจะบอกไม่เหนื่อยผมว่าไม่ใช่อะเหนื่อยทุกคนอะ แต่เรามีกำลังใจเพราะวันนี้เราทำให้แม่ ทำให้พระ แม่ของแผ่นดินนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นก็คือการ เปล่งเสียงของพระชนตลอดทางกล่าวคำว่าทรงพระเจริญเจริญตลอดทาง นั่นแหละครับ คือทำให้พวกเราขี่มาจนถึงตรงนี้ นะสี่สิบสามกิโลไม่ใช่ง่ายๆนะแต่ท่านทรงนำด้วยประชาชนก็เป็นกำลังใจด้วย แล้วก็เราตั้งใจจะถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยนั่นแหละคือที่เป็นแรงกายแรงใจให้พวกเราแล้วก็ทุกจังหวัดทำเหมือนกันหมด นะยอดจริงๆเท่าที่รายงานเท่าที่เป็นยอดทางการของเรานะอันนี้เป็นเรื่องของทางนี้เขา ก็เกือบ สามแสน คนผมคิดว่ามากกว่านั้นนะ เพราะว่าอะไรเพราะบางคนนี่ ก็มาขี่ร่วมโดยที่ไม่ได้ลงทะเบียนใช่ไหม แล้วก็มาขี่เติมข้างทางบ้างอะไรบ้างผมคิดว่ามากกว่านั้นนะ และผมก็อยากให้วันนี้เป็นวัน ที่พวกเขาจะต้องรำลึกอยู่เสมอว่า สถาบัน เป็นศูนย์รวม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ อ่ะ โอเคเขาให้มาพูด นะ หลายเพลงมีความสำคัญหลายเพลง ทำให้เรานึกถึงแม่ นะครับ แล้วก็ ฝั่งซ้ายฝั่งนี้รู้สึกจะเสียงดังมาก วัยรุ่นหรือเปล่า เพราะรู้สึกว่าเป็นแฟนคลับนักร้องเยอะ นะเป็นแม่ยกหรือเปล่าไม่รู้ ก็เป็นกำลังใจนะครับกับวงดนตรีของเราวงดนตรีของกองทัพนะครับแล้วก็ของกรมศิลปากร สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็น ความดีงามเป็นความสามัคคีเป็นวันที่ทุกคนมาพร้อมเพรียงกันแล้วก็ ถวายต่อสมเด็จพระเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับรางวัลทั้งหมดที่ได้มานั้น สมเด็จพระองค์ท่านทรงรับสั่งว่าให้ผมรับแทนพระองค์ไว้ก่อนแล้วก็นำถวายท่านเมื่อโอกาสสมควรเพื่อพระองค์ท่านจะได้นำถวายสมเด็จแม่ของท่าน นะเป็นของขวัญวันเฉลิมพระชนมพรรษาปีนี้นะครับก็ ขอให้ทุกคนได้ร่วมใจกันถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับให้ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน แล้วก็ เป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งชาตินะครับ อืม ผมคิดว่าทุกคนมีความรู้สึกแบบผมเนี่ย แต่ไอ้บางคนมันไม่รู้สึก มันไม่เข้าใจมันไม่มีความรู้สึกแบบเรา มันไม่มีหัวใจคนพวกนี้ นะ ก็แต่มันก็เป็นคนไทยอะนะ อืมไม่รู้จะไล่ไปไหนก็ไล่ไม่ได้ เอาละฮะผมคิดว่าเอาเขากลับมาแล้วกัน นะพยายามจะ สมเด็จพระเจ้าทรงรับสั่งเสมอมาว่า เวลาผมเวลาเราจะคบกับคนเนี่ย